กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองคาย แจ้งเตือนสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน น้ำท่วมขัง และผลกระทบจากระดับแม่น้ำโขงซึ่งเปลี่ยนแปลงค่ะ นายสมภพสมิตะสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองคาย ได้มีการแจ้งเตือนถึงหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อำเภอทุกอำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเป็นการแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน น้ำท่วมขัง และผลกระทบจากระดับแม่น้ำโขงซึ่งเปลี่ยนแปลง ในระหว่างวันที่ 6 ถึง 12 กรกฎาคม 2568
เนื่องจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือสทนช.นะคะ ได้ติดตามการคาดการณ์สภาพอากาศพบว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ และได้ประเมินวิเคราะห์สภาพอากาศ สถานการณ์น้ำพบว่ามีพื้นที่บางส่วนเสี่ยงนะคะ ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่มนะคะ น้ำท่วมขังในเขตชุมชนที่เกิดน้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำ เนื่องจากระบายไม่ทัน และระดับน้ำโขงเปลี่ยนแปลง ซึ่งจังหวัดหนองคายค่ะ เป็นจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำท่วมขังในพื้นที่อำเภอเมืองหนองคาย อำเภอโพนพิสัย และอำเภอรัตนวาปี ซึ่งจะเฝ้าระวังผลกระทบจากระดับน้ำในแม่น้ำโขงเปลี่ยนแปลงนะคะ เนื่องจากมีปริมาณฝนตกสะสมบริเวณสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่ว่าไม่ส่งผลให้ระดับน้ำล้นตลิ่ง บริเวณพื้นที่อำเภอริมแม่น้ำโขง ในพื้นที่อำเภอสังคม อำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอท่าบ่อ อำเภอเมืองหนองคาย อำเภอโพนพิสัย และอำเภอรัตนวาปีค่ะ ซึ่งสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นคือ พายุฝนฟ้าคะนอง น้ำท่วมหนัก ระดับน้ำโขงเพิ่มสูงขึ้น และน้ำท่วมฉับพลัน น้ำท่วมขังค่ะ